สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนครับมื้อนี้พ่อมามีครับมากินข้าวอยู่บ้านนาค่ำครับนาค่ำคืบใหญ่ครับพี่น้องครับ วันนี้กับข้าวแม่เตรียมไว้ให้หลากหลายครับ หลายอย่างสิน้องครับ นี่คือ ออมน่องงัวครับออมน่องคุ้ยเออน่องคุ้ยคนน้อยออกลูกครับ ออมน่องคุ้ยครับนี่ครับไข่สา นี่จังเป็นไอ้แกงอีพุกครับ แกงอีกระพุก ซุปบักมี่ ซุปบักมี่ซุปเห็ดกระด้างครับพี่น้องครับ ซุปบักมี่ซุปเห็ดกระด้าง <laughs> กับข้าวหลากหลายครับมันครับครับ ซุปเห็ดกระด้างพี่น้องครับแซ่บๆเหมือนกันครับปลาซิวหมกปลาซิวก็มี นี่ตำมะฮุง <laughs> ตำมะฮุงใส่บักกอกอีสานบ้านเฮา ตำฮุงสมปลาจอมครับสมปลาจอมนี่ขัวแล้ว หลากหลายหลากหลาย หลากหลาย กินเขา ฮะพี่น้องครับ บอกเอาหลายครับ ใส่ก่อนเลยน้องคุ้ยมันคุ้ยออกลูกครับ เฟรโตเทิร์กครับไปภูครับ อืม อืมครับจับพี่น้อง ผักกระเดา ผักกระเดาบ้านเฮาครับนี่ครับ เตรียมเนื้อมาให้ผักกระเดาที่เมืองมาแล้วป่ะ อืม ฮะ เฮ้ยซุปบักหมี่ อืมนี่ซุปบักหมี่พี่น้องครับ อืมอืม อาจจะมืดยังหน่อย กับข้าวหลากหลายครับหมกปลาซิวก็มี พี่น้องเคยกินไหมครับแกงนี้กับพุกพี่น้องครับนี่แกงนี้กับพุกใส่หน่อไม้ แกงหัวปูบ้านเฮานี่ครับ แกงหัวปุกใส่หน่อไม้ครับนี่ครับ อืม แซ่บพี่น้องครับ กับข้าวนี่แซ่บที่สุดนี่คือ ผู้เฮ็ดกับข้าวให้กินคือแม่ครับแม่กับเมียครับ <laughs> แม่นี่เฮ็ดแซ่บดีๆครับพี่น้องครับเมียก็แซ่บเหมือนกันครับ <laughs> พี่น้องว่าเขากินแต่หน่อยครับพี่น้องครับกินแต่หน่อยจังไดก็ต้องแซ่บครับพี่น้องครับเบิ่งครับออมน้องครับฮะ <laughs> เอฟซีบ้านนะครับก็มีหลายเนาะแม่ยาซีโพบ่แม่ แม่ยาซีโพบ่เมียพ่อเสือบ่ อ๋อครับครับครับ เมียพ่อเสือครับกินข้าวตำหุ่งครับนี่ครับ หลากหลายพี่น้อง มีโอกาสมาบ้าน ให้ข้าวครับ แซ่บได้พี่น้องใจกินกับพุกพี่น้อง บ่เคยกินครับต้องซีเบิ่งนะมันยังไม่มีครับใจกินกับพุกบ้านเฮา เฮ้อ สดหนองวัวครับ สมประจอมครับนะครับ สมประจอมแม่ประเทศไปท่า มาบ้านครับมาขนเฟื่องพี่น้องครับมาขนเฟื่องมาแก่เฟื่องครับ เขาไงอุ่นใจ แซ่บครับ อืม ฮ้อนเดือดเดือด ข้างหลังครับเตา น้องเห็นไหมครับ กำลังหนึ่งมันครับพี่น้องครับกำลังหนึ่งมัน มันเกี่ยวบ้านเฮานี่ครับ แกงเยื่อพูกับแซ่บเลยครับพี่น้องครับ แซ่บหลากหลาย อืม เออ พอดีมากพ่อเขาได้ออกลูกในหนองแรงครับแรงของขนองคำๆพี่น้อง แล้วเขาก็ได้ออมครับ ได้เทิกได้เทิก ได้เทิกครับ ลูกกลมพระสุสัตว์พี่น้อง ผสมเทียมไป ฮอนๆครับ ผักกระเดาอีสานบ้านเฮานี่ครับผมมีแบบนึงครับพี่น้องครับ ผักกระเดาอ่อนๆนี่ครับ ครับ ซุปให้กระด้างพี่น้อง ซุปให้กระด้าง ซุปให้กระด้างครับเฮ็ดขางขอนครับ เฮ้ยแซ่บคุณบังมี่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปอยู่ทางไกลครับพี่น้องครับเมื่ออากาศได้กินนั่นนี่ครับเบิ้งบนยังไม่มีกินครับ กับข้าวหลากหลาย แม่เพิ่นเตรียมไว้ให้ครับ ลูกชายมาว่าซั่นเจ๋งบ่เข้าไว้เลยร่างดี ฮะให้พอเห็นหอยบ่ เอาก้อนมา หึ ให้บักเขียบ <laughs> บักเขียบมาให้ลูกชายครับเออกินข้าวนำบ่กินเลยครับ ฮะ ไอ้นกสองตัว นกเขากับนกเจ้า หลากหลายครับ สมประจอมครับพี่น้อง คุยเบื้องหลังครับห้องกรรมตนา ผมว่าเขาขวากอยู่พี่น้อง <laughs> อื่นพาไปกราบเฟื่องแต่เต่าอ่ะ ต้องนาสิลงทงพี่น้องครับ ลงทงไรหนูครับ เอาม้าออกล่าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาม้าออกล่าพี่น้อง ลงทงไรหนูครับ ตำหงกับแซ่บ ตำใส่บกกว่าบ้านเฮา หากับเขาวเล่าครับตอนนี้ไม่มีครับพี่น้องครับนี่ครับกินอาหารอีสานบ้านเฮาด้วยแซ่บๆดี ฝากพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้พยายามมีความยิ้มงานครับพี่น้องครับ นี่ก็ออมนกครับพี่น้องครับ นกถือดัง สดน้ำมันห้อนโอ้มีแห้งพี่น้อง โอ้สมประจำสูตรเมียตัวนี่ เด็ดของเราอีกที อืม แซ่บ แกงเห็ดพุกนี่ สูตรโบราณเขาเลยครับพี่น้องครับเผาไฟก่อนจะมาจะมาแกงแซ่บเบื่อ
บ่เคย
หืม
บ่เคยเฮ็ดบ่เป็น
มันจะขั้นบ่แม่
บ่เคยเฮ็ดบ่เป็นหยัง
อืม ไม่จะต่อยให้สู้กินครับ
มันเป็นนางหวาน
<laughs>
มันมุ่นเหลาเนาะ
ฮะแซ่บครับ
นางหวานเอ้ยมาคันมีบ่บ่มี
อืม
มีแต่ข่อยหวานจ่อยอยู่ผู้เดียว
<laughs> เอา มีคาถาพร้อมไหมเยี่ยม
มีปัญหาบ่
โอ้
นางหวานเอ้ยมาคันมีบ่บ่บ่มี มีแต่ข่อยหวานจ่อยอยู่ผู้เดียว
อืม มีคาถาครับพี่น้องครับ บจากสูตรเราสูตรโบราณครับ
คาถาโบราณ เฮ็ดสิบ่ใหญ่มาสิกินหน่อยเนาะ
บ่ ขั้นเลยเนาะ เคยบ่ถือสูตรนี่มันมีก็ไม่ <laughs> ขั้นพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บของเราสูตรดั้งเดิมครับ อยากชิมต้องมาชิมครับ สูตรดั้งเดิม ออมน่องกล้วยกับ แซ่บๆพี่น้องครับนี่ครับออมน่องครับพี่น้องครับ กับข้าวแม่ให้ไปทานนี่มาไม่เมื่อยกินข้าวเนี่ยโอ้แซ่บดีพี่น้องครับ คือมันก็เลิกเรียนหมดเลิกเรียนมากหิวข้าวเนี่ยแม่ให้กับข้าวไปทานเนี่ยคือยังแซ่บเลยพี่น้อง ผักกระเดาครับบ่ขมครับพี่น้องครับ ผักกระเดาบ้านเฮาอ่อนๆ อ่ะครับพี่น้อง อยู่ในหม้อนี่ยังอยู่ได้พี่น้องครับนี่ครับ ยังอยู่ได้พี่น้องในหม้อนี่ครับ ตั้งนงคางยัง <laughs> เรียกเป็นไรนี่พี่น้อง คือห้างไกลกับผู้อยู่เมืองนอกครับก็อยากทานบ้านเฮาครับเบิ่งคุณยังมีกินนี่แหละครับพี่น้องครับ กินเพื่ออะไรครับ แซ่บครับพี่น้องออมหูน้องกล้วยแซ่บอีแซ่บอีเลือด นี่ซุปเห็ดกระด้าง ซุปเห็ดกระด้างพี่น้องครับ อืม หรือมันซุปบักมี่ป่ะเนี่ย อืม ต้นบักมี่ ซุปมีหน่อยใส่มีใหญ่ครับ <laughs> ครับเอาหลากหลายพี่น้อง ปลาซิวกับ ปลาขวัญครับผมว่า ปลาขวัญครับ ปลาซิวปลาขวัญ อูปลาซิวครับพี่น้องครับอูปลาซิวปลาขี้เดือดให้กัน อือ ข้าวกันเหนียวติดมือ แซ่บๆขอบคุณ เอฟ ซี สุขุมสุขนครับพี่น้องครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้พ่อใหญ่อูมามิครับเหมือนเขาอยู่ผู้เดียวครับมาบ้านครับมาบ้าน ยังหอยบ่ได้มานำข้าเมียนเฟื่อง มันกับเขาเว้นมาครับ แล้วมีมาเยี่ยมบ้านครับมาบ้านมาหาแม่ มาขนเฟื่องครับ เรื่องอื่น เพื่อนจะไล่สดให้เบิ้งครับมีงวดยักษ์โตครับพี่น้องครับมีงวดมีควายยักษ์โตครับอื่นเดี๋ยวไล่สดให้เบิ้งเลยแบบเพราะว่ามีเนี่ย เห็นงวดในควายบอลเนี่ยครับพี่น้องครับมีงวดมีควายคือกัน เดี๋ยวสไลด์น้องมีโชคให้เบิ้งครับพี่น้องครับ น้องมีโชค สดเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บๆห่อนๆ เฮ้ยพี่น้องครับ นี่แหละคืออาหาร อาหารอีสานบ้านเฮากินจังซี่แหละพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ครับโดยจะเป็นสาวอุดรธานีครับพี่แพรว่าครับพี่อีสานบ้านบัวครับพี่น้องครับ พี่ทางราชบุรีครับพี่น้องครับกินออมหนองข้วยกับพี่อูมามิเด้อครับนี่ครับ อืมพี่น้องครับ พี่น้องบ่เห็นป่นกระปูลืมว่าป่นกระปูก็มีพี่น้องนี่ครับ โอ้ย ป่นกระปูครับป่นอีปูหน้าบ้านเฮาครับว่านี่สดอยู่ครับพี่น้องครับนี่ป่นอีปูครับ เอ้ยป่นอีปูด้วยครับนี่ครับมันป่นไปทาลูกชาย เนี่ยต่อยป่นอีปูทาลูกชายครับเริ่มเบิ่งว่าถั่วอีปูก็มี ซิเบิ่ง ทั้งสี่เลยพี่น้องครับ อืม เรื่องใบนี้ปนอีปูพี่น้องครับผมก็เห็นปนอีปูวะมีปนอีปูนำ อืม นี่แหละครับ ลูกไส้มาเล่นนำ ย่านแต่บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าครับเห็น ลูกมากครับ เตรียมกับเขาวไว้ทาครับย่านแตลูกบ่ได้กิน กินเขาวแล้วก็ยังสิได้เมื่อว่าซั่นครับ <laughs> อืม บ่ไกลครับประมาณห้าสิบกิโลครับจากนี้นะครับเมื่อน้องผือ เขาเรียกแล้วยังเมื่อครับครับ ขอบคุณพี่น้อง ทุกคนทุกคนครับที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับพี่น้องครับ กับเขาหลากหลายแซ่บไปดีพี่น้อง <coughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับกินของด้วยกันแซ่บๆครับสำหรับคลิปนี้พออย่างว่ามีครับกับข้าวหลากหลายครับปนอีปูหน้าไก่กระพุก ออมหน่องคุ้ยครับออมนก ลาบ อ่าซุปบักมี่แล้วก็ ซุปบักมี่ อูปลาซิว ซุปเผ็ดกระด้าง ตำบักฮุงสมปลาจอมครับตบท้ายด้วยบักเขียบครับพอเอาบักเขียบมาส่งกัน นะครับบักเขียบปลอดสารพิษบักเขียบครับ ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขนครับคนที่ตามกดแชร์กดไลค์ให้พ่อใหญ่อูมามิครับฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากแชร์นะครับช่องน้อยๆครับยินดีอกได้ใจพี่น้องสุขุมสุขนครับสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่อูมามิกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนครับ